ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กันในแมปยูทูบเบอร์กับเพื่อนผมอีกเช่นเคยเคซี่กาย วันเราไปเริ่มกันเลยครับ ไปกัน
ไปเราจะไปทำอะไรกันก่อนดี
คลิป ถามได้
โอเคอันนั้นเอ็มทำคลิปแล้วก็ต้องไปทำคลิป ผมจะรอตัดต่อกับช่องนี้นะครับผมเป็นคนตัดต่อ แล้วพูดได้ยินไหมวะ
ใช่ ได้ยิน ถ้าเราพูดได้ยินไกลก็ได้ได้ยินแหละ เพื่อนผมเป็นคนตัดต่อให้นะครับ กายกินเห็นหลอดซ้ายล่างไหม เอาให้มันเต็มให้หมดอะ แล้วมันจะทำงานเอง
เราเคยเล่นเราเคยเล่นอยู่
เราได้ยินว่าเราเคยเล่นโยรุ
เราเคยเล่นอยู่
เออ ดูซิมีคิวปิดมาแรงไหม ดัง เล่นเกมเราเล่นเกมปิ้วๆ เป็นยูทูบเบอร์ในยูทูบเบอร์เยี่ยม โอ้ทำอะไรหนาวเนี่ย เบื่อยูทูบเบอร์ สี่อุ้ย
เราจะเล่นแบบนี้กันทั้งวันไหมเรา
อะไรนะ
มันอัปเดตเลยมันอัปเดตบ่อยๆไหมแบบเนี้ย
เราก็เพิ่งกลับมาเล่นนี่แหละ
ผมมาเล่นเมื่อวาน
ใช่ คอมเรา
อ้าวคอมเองเสียบ่อย
ไม่ คอมในเกมอะ ตึบตึบ ได้ยอดวิว กายเราได้ทีสามร้อยกว่าล้านกายได้เท่าไหร่
โอ้โหเอ็งเอ็งอย่าเพิ่งมาเปรียบเทียบกันเถอะเองเองกับเรามันห่างกันเยอะ
เล่นใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเคยเล่นมาก่อน
นึกว่ารหัสเก่า สามบี แล้วเราจะทำให้ได้ ห้าบี เราไปหาอะไรทำ หนึ่ง
ต้องหา
โอ้มีเยอะมากเลยอะ เราไปเก็บให้ได้สิบเราก็ไป
เอาอย่างนี้แล้วไหนก็ทำที่มันมีคุณภาพเนี่ยก็ต้องพูดกับกล้องพูดกับกล้องให้เยอะเยอะมากอะ
เราเราไม่เปิดหน้าไง เหมือนในคลาสอะ ช่องบานาน่าแคทเขาไม่เปิดหน้า เรามีไอดอลเป็นพี่โมโนโนเกะ เองรู้จักปะ
เดี๋ยวโมโนโนเกะ อืมไม่ใช่โมโนโนเกะที่เรารู้จักนี่นะ ไม่ใช่ที่ผมยาวๆแล้วก็ แล้วก็ เกรียนๆอ๋อโมโนโนเกะที่ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้คนที่เขาชอบขำเออแบบเนี้ยใช่ป่ะ
เออไม่รู้อะ แต่เขาเขาเล่นหลายเกม
ไอ้ไอ้ที่เขาแบบ ไม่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 พิมพ์กับคนเลยอ่ะไม่พิมพ์กับคนอ่ะแต่ว่าจะชอบพูดกับคนอ่ะพูดกับคนอื่นอ่ะทั้งที่เขาไม่ได้ยินอ่ะใช่คนนั้นปะ
เขาใส่แว่นมาล่ะ
เออใช่ใส่ใส่
เออใช่เลย
เปลี่ยนคำพูดนะเป็นเปลี่ยนคำพูด
โอ้ ยังตาไปกด
แล้วมันเปลี่ยนคอมยังไงว่าว่าไป
ซื้อ
อ๋อนี่ไงมันมันเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย
ก็เซฟ
แปดสิบเก้าแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อุ้ยหมดแล้ว เติมพลัง ด้วยชีสเบคอน ชีสอีกยี่สิบ เฮ้ย จะได้นี่เราจะได้โล่ใหม่แล้ว บ้านหลังใหม่หนึ่งบีใช่ไหม เออบ้านหลังใหม่หนึ่งบีมั้ง เก็บตังค์ซื้อเลย มันในเล็กแล้วไปทำงานต่อ ไม่มีคลิปติดมาแรงไม่ก็ ปิ้วปิ้ว โอเคครับมีคนดู สิบสาม ถ้าอัดถ้าอัดคลิปในคอมได้นะจะดี
ซื้อไมค์ก่อน ซื้อไมค์เนี่ย
แต่เราอัดคลิปในคอม
สวยห้าร้อยพอดี นี่โนโวเมาส์
ขอให้เก็บไว้ได้สักห้าบีแล้วคลิปนี้คลิปนี้จบเลย
เราก็ส่งคลิปให้เราแล้วเราพยายามที่จะตัดไง ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
โอ้ เลเวลเก้าสิบขึ้นทั้งนั้นเลยตานะ นอนนอนกินเล่นเกมนอนกินเล่นเกม
ครับ
อุ้ยได้โล่ห้าบีแล้ว เย้ กายปิดคลิปเร็ว
เราไปไม่ปิดคลิป
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ คลิปหน้าจะไปเล่นแบบฟุตบอลถนนนะครับ บ๊ายบาย